ผมพันตำรวจโทรับบุญมี พออดีตเป็นตำรวจตระเวนชายแดนและทำงานเกี่ยวกับงานมวลชนสัมพันธ์ งานชุมชนสัมพันธ์งานจิตอาสา และนี่ก็ครับปัจจุบันเนี่ยยังได้รับ ตำแหน่งการฝึกเป็นผู้อำนวยการฝึกลูกเสือชาวบ้าน ของจังหวัดเชียงใหม่ เรารู้ตัวเราเอง ว่า สังขารเนี่ยอายุเรามากขึ้น เลขเจ็ดขึ้นไปเนี่ย ทุกอย่างมันจะมันจะล้าแม้ว่าเราจะ มีวิญญาณที่เราเคยออกกำลังเราเป็นพลล่มเราอะไรมันก็จริง แต่ใจนี่มันไปนะแต่ ส่วนสรีระร่างกายบางอย่างมันไม่ไป มันไม่ไปอย่างที่เราคิดว่าเราตอนหนุ่มๆเราออกกำลังเราโดดร่มเราทำอะไร ก็เลย พอเราได้รับข้อมูลจากการดูทางทีวีทางสื่อเรื่องสมองเรื่องระบบทั้งหลายเรื่องเส้นเอ็นการถ้ามันถูกล็อกมันแล้วมันจะไปไม่ได้แล้ว แล้วน้ำมูกน้ำลายก็จะไหลอะไรนี่ก็เลยโอ้ก็เกิดวิตกขึ้นว่า ถ้าเราเป็นอย่างนั้นแล้วเราลำบากอายุเรามากแล้ว ก็จำเป็นเราตัดสินใจเลยว่า ซื้อ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาแล้วก็มาก็กินตามคำแนะนำทีแรกก็เช้าสองเย็นสอง กินสองคนนะสองคนกับแม่บ้าน สรุปแล้วคือคนสองขวด มันเห็น ไม่อย่าไปโม้เลยอย่าไป <laughs> คือถ้าใครกินแล้วทำตามคำแนะนำนะพอเช้ามาตื่นสองเม็ดแล้วก็ดื่มน้ำแล้วก็ เดิน เดินออกกำลังให้ได้ประมาณสิบห้านาทีพอเหงื่อซึมสิบสิบสิบแล้วมาเถอะสบาย ต่อไปเราก็เลยต้อง ออกกำลังตามนั้นปั๊บแนะนำ เช้าไม่แดดอ่อนๆเราต้องหาเรื่องไปแดดถูกแดด แล้วเราจะมาดูสีหน้าตาเรามันจะเปล่งปลั่งมันจะมีสีเลือดขึ้นมาหน้าตามันจะเข้มเหมือนเรายังหนุ่มยังหนุ่มอยู่เนี่ยเข่าเนี่ยแข้งขาเนี่ย คือเมื่อก่อนนี่มันเวลาเราเราเคยเล่นเราก็เตะสูงบ้างอะไรบ้างเนี่ย เตะท่วมหัวเลยได้เนี่ยนะ มันยกไม่ขึ้นมันได้ขึ้นระดับเอวยังไม่ขึ้น พอเรา กินนี่ไปสักสองขวดเดี๋ยวนี้เราก็เตะสูงได้ทำอะไรได้อย่างเงี้ยแสดงว่าโอเค โอเคละเส้นเลือดเนี่ยเข่าเคอนี่มันก็ไม่ไม่มีปัญหาละทีแรกมันจะก็แก๊บ มันจะดังอะก็แก๊บก็แก๊บนะ ทีนี้หายหมดละเขาไม่มีปัญหาสบายละอย่างเงี้ยถ้าเราปล่อยให้นอนซมเนี่ย แล้วแก่เฒ่ามาเนี่ย เป็นภาระกับ ลูก หลานครอบครัว เดือดร้อนกันหมดไปนะที่เราก็ต้องเราทำไง มันเรื่องของเราอ่ะเราต้องตัดสินใจด้วยตัวเอง ไม่มีใครจะมา ช่วยเราได้นะมีเงินเท่าไหร่ก็ถ้าร่างกายไปไม่ได้ก็จบ